เด้งมาทั้งก้านคอยกสองทั้งก้านคอทั้งอะไรเยอะแยะ ไม่มีคะแนนเลย
ยกสี่ได้เฮมานิดนึง
ยกสี่ได้สี่ได้
ธงสยามครับ
ยกห้าก็เตะตัวเดียว
น้ำเงิน
มีล้มทับทีเดียวแล้วก็ปลายยกเราก็แทงต้องชุดหนึ่ง มวยไม่มีอะไรเลยโอ้โห
ผมว่าอะไรตัดสินกรรมการ
มวย มวยต่อยลำบากอะมวยไม่ให้ไม่ไม่ให้อาวุธมวยเลย
ไอ้ ไปลำบากไอ้ ไอ้ไอ้คู่แรกก็
เก็บเก็บเก็บ
ไอ้คู่แรกมวยโดนขนาดนั้นก็ไปไล่มันยังไง ไป
มวยต่อยลำบาก
ไปลำบาก
มวยไม่ไม่ให้ไม่ให้คะแนน ขึ้นมาบอกให้เราออกอาวุธแต่เวลาออกแล้วมันไม่มีคะแนนไปออกทำไมอะ
เออ
พี่เป็นยกกลางยกห้าคิดว่าไง
ผมก็มั่นใจว่ามันสรุปยังไงเราก็ต้องชนะเพราะปลายยกสี่เราเสียกลางยกก็จริงปลายยกเรามาแทงได้ตั้งหลายดอก
สงเดียวเสียงดังเลย
อ่าโอเคออกมาชิงดำยกห้ายกห้าเราก็เตะ
ห้าก็เตะตัวเดียว
ไม่มีอะไรมวยไม่ได้อะไรมากมาย มวยแค่ ได้ลูกจากการล้มยกสี่ต้นยกทำท่าเราจะหมดแรงแค่นั้นสามยกไม่มองเลยไม่มองคะแนนเลย สามยกยกสองเราเตะก้านคอทั้งทั้งเตะก้านคอทั้งมีอาการยกสามเราก็เตะอยู่ตัวเดียว สามยกมันชัดเจนอยู่แล้วมวย ห้าหกหนึ่งเขาต่อกัน
อาจารย์ออสว่ายังไงบ้าง
มวยอ่ะพูดถึงอ่ะ สามยกเตะตัวเดียว ยกสี่มีเขามีเฮมานิดนึงยกยกยกห้าก็ตัวเดียวแล้วมวยอย่างเงี้ยเห็นเห็นกันอยู่ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วการให้การให้คะแนนทุกวันเนี่ย
ตัดสินตัดสินก็ไม่ได้ดูไม่ดูอาวุธแล้วทุกวันนี้มันดูแต่หน้าเสือดูแต่ราคาอย่างเดียว
ตัดสินแบบนี้ ใช่แบบนี้เซียนมวยเขาจะนั่นยังไงมวยคู่แรกก็ไล่ลง
แล้วธงสยามมั่นใจไหมยกยกห้ามั่นใจไหม
ครับมั่นใจครับ
มั่นใจนะ
ครับผม
เตะ
มวย
ตูมตูมตูมสามยก
มวยคู่ขี้ยังไงก็ต้องออกเออออกให้มันเป็นออกคะแนนให้ตัวเดินมั่งตัวตัวตั้งใจออกอาวุธนี่ไม่ให้ไม่ตั้งใจไม่ไม่ออกให้เลย
นี่ก็เสมอกันไปครับ เดือดเดือดครับเพื่อนเราใจ เผด็จศึกกับธงสยาม
น้องนั่งอยู่ยืนอยู่ข้างอยู่